อ้าวมาอีกแล้วครับท่าน มื้อนี้ได้หยังกินมื้อนี้
ต้มตีนต้มตีน
ต้มตีนไก่
อืม
เอ้ยหยังต้มซุปเปอร์
แมน
เขาคือว่าต้มซุปเปอร์ตีนไก่แท้ๆคือว่าซุปเปอร์
จัก
ไม่ใจ
อย่า
ตีนไก่แท้ๆเขาคือว่าต้มซุปเปอร์
ซุปเปอร์ตีน
บ่โอ้เป็นตาแซ่บวะ เอานัวๆโลด นัวเลิก
แป้งนัว
เสียบตรงจัดอีกแล้วมื้อนี้ อยู่บ้านนี่เคยเฮ็ดอั่นกับข้าวให้พ่อแม่กินบ่นี่โอ้
มีแต่เห็ดให้หมูกิน
มาอยู่กรุงเทพได้เฮ็ดกินเองเด้อบาดนี่ พ่อแม่คือสิภูมิใจอยู่
แท็กหาเราที่ล่ะ
เด้อแม่ติ๋มพอสวยมาเบิ่งเด้อบักโต้งเฮ็ดกับข้าวดิมื้อนี่ให้กิน เป็นเชฟดินี่ เชฟสู้มือเอาโลด โอ้ กินน้ำในเด้อมื้อนี้เด้อ กินน้ำนี้
มื้อนี้ ซื้อมาหลายอยู่
มีกับข้าวสองอย่างอยู่หั่นนั่นเด้ พะแนงกับ
เออปะเนี่ยเอา
พะแนงกับอิหยัง
แท็กครับเพิ่นเลยลงลงแล้วโพสแท็กให้เพิ่นนั่น เย็นนี้พ่อข่อยกำลังติดโซเชียลงอมแงมอยู่ตอนนี้
ไปใช้บ่ได้เด้เลย
พ่อพ่อเล่นเฟซเป็นนี่ติดงอมแงมเลย
มากแล้ว
เดี๋ยวก็โทรมา โทรมาหาข่อยกับแก
ตักเข้าบ้านหรือว่าตักเข้าบ้านหรือว่า
กาวกาวไก่สิบกาวโทรมาเลยนี่ฮะ
เอาคือประเทศแจ้วนี่ เออนี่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 เป็นลูกมือที่ดี เอาแนวมาเทแน่นี่แจ้วนี่ ต้มใส่ผักยังมือนี่ ต้นหอมอย่างเดียวนี่บ่
หอมสิ
ต้นหอมผักซี่ อืม จะเปื่อยไงบ่ล่ะนี่
เอาสอนถิ่มลง
ได้แซ่บคัก
เดี๋ยว
สุดยอดบ่ เปื่อยแล้วตัวนั้น ยกยกหม้อไปนี่ไปตักเขาไว้
เอาคนบ่มีเวียกตักออก
อ่านมานี่เร็ว เกี่ยวนี่กินกับหยังนี่
เอาก็กับต้มนี่ครับ
น้ำคือซ้ำนี่นึง
หาไปหาไป
เออใจเย็น
จานหาไป
เอาน้ำต้มลง
เออ
ในที่มาก็ขอลงมาเอาขอสองถุง
ไหวไหมไอ้เหี้ยจะสอนไหม ดูใครกินมานี่
กินเลยเนาะ
เอาไหม กินน้ำมีน้ำมัน
เอาตัดตอนนี้เบิ้งนี่ตัดตอนโซ่
เออ นี่นะ เมื่อบ้านก็ไปเฮ็ดให้พ่อให้แม่กินแหน่
บ่มีเวลาเฮ็ดนี่แหละ
โอ้ยบ่มีเวลาแดกแต่เหล้าอันตีกว่า
อืม
ถ้าสตัวบ่เลยนี่ อันนี้สตัวบ่เลยนี่
ก็เราหมูสับ เคยกินปะ
ใจอย่าว่าพะเนียงสะตอเถอะเว้ย
ว่าสตัวบ่แม่นดีนี่
อีหลี
ตัวบักเงา
บ่
บักแข้ง
แข่งเหี้ยเลย
กับ กับบักอันนั้น
เรื่องเน็บบักแข่ง
เอานี่ดิ
ไอ้เมีย
กับอันนี้ในอันนี้
ไม่ยัง
เอาอย่างวะ เป็นทวนเป็นทวน
เมียนบ่บ่แม่นสตัวบ่ นอนหน่อย
เดี๋ยวนี้อยู่นี่ล่ะ
โอ้ได้หยังกินอีกแน่นี่ผัดอีหยังจ้อยผัดเผ็ดหมูป่า ผัดเผ็ดหมูป่าแจ่ว อันนั้นอีหยังพะแนงอีหยังขึ้นน้อยแถนจักบาทหั่น
สี่สิบ
โอ้ กับ
จากเดียวเมียไอซื้อมาเท่าไหร่ถามเมียไอซื้อ
กับข้าวสี่ สี่สิบ ว่ามันห้าบาท
ทำไมได้หาบาทได้เลยนี่
อืม เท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  เออ
เฮ้ยไปก่อน
อันนี้ตักโลดนั่น อันนั้นละตัก ค่อยตักลง อืม นี่ละร้อยหนึ่งกับข้าว ผัดหมูป่าห้าสิบ พะแนงซะมันห้าสิบ โอ้ คือทอดเฮือนเด้เนี่ยแบบนี้
อดเอาอีกสองอาทิตย์
โอ้ ซุปเปอร์ตี
ขาดแต่ใบสมุนไพรเท่านั้นแหล้ว
ตีนตีนไก่แท้ๆก็ว่าซุปเปอร์เนาะ เออ เอาพอก่อน โก้มากินข้าวโก้ เร็ว มา เอาซ้ำนี่แล้วเนาะจอยเนาะ
อย่างบ่มีสิย่างกินก้าออกกำลังกาย
ผู้ใด
ซ้ำนี่บ่จอย
ดี
ฝากฝากติดตามช่องให้เนี่ย
สั่งสั่งสั่นนะครับเด้อ
เออ
เออ เออ
เอาซ้ำนี่บ่
เออสำคัญละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บ่ต้องกดหยังกดดิสไลค์อย่างเดียว
กด subscribe ให้ช่องน้ำเนยด้วยครับ
ดิดิสไลค์อย่างเดียวก็พอ
สวัสดีครับ